วิธีต่อเตาขนมครกหัวคู่ก็คือให้เราเตรียมสายแก๊สไว้1เส้น แล้วก็สามทาง1ตัว แบบนี้นะ แล้วก็แหวนล็อกแบบนี้แหวนเหล็กแบบนี้ เห็นไหมแบบนี้นะใช้ทั้งหมด6ตัวนะใช้ทั้งหมด6ตัว ทั้งหมด6ตัว แล้วก็ วาล์วแก๊ส1ตัวแบบนี้วาล์วแก๊สคือใช้วาล์วแก๊สแรงดันต่ำนะแบบนี้นะดูนะ แล้วก็โซเน็ก แล้วก็บล็อกขันนะจะเป็นบล็อกหรือไขควงก็ได้นะไขควงนี่คือไขควงแบนนะ เสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็จะมาตัด สายแก๊สนะ สายแก๊สนี่คือใช้2เส้นนะยาวกับสั้นยาวก็คือ50เซน1เส้นนะยาว50เซนอันนี้ตัดแล้วนะอันนี้วัดแล้วนะวัดแล้วก็จะมาตัด นี่นะ50เซนนะยาว50เซน1เส้น แล้วก็ตัดเลยนะ นี่นะยาว50เซนนะ อีกเส้นนึงคือเส้นสั้น สั้นก็ประมาณ5หรือ6เซนก็ได้นะอันนี้6เซนนะ วัดเรียบร้อยแล้วตัดเลย ตัดแล้วโอเคเห็นไหมเราก็2เส้นแล้ว ยาว50เป็น1เส้นและสั้นอีก1เส้นเห็นไหมเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการต่อกันก่อนอื่นเลยก็คือให้เราใช้สายยาว50เซนต่อนี่ก่อนต่อกันเลย เหมือนเดิมฉีดโซเนกก่อนจะเป็นโซเนกหรือน้ำมันพืชก็ได้นะทาไปก่อนมันจะได้ดันง่ายๆนะ ปุ๊บดันเข้าไปนะดันเข้าไปให้สุดอย่างนี้ดันเข้าไปให้สุดนะ แม่สุดแล้วทีนี้เราก็ใส่แหวนล็อกเข้าไป นี่นะแหวนล็อกใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ขันให้แน่นๆนะ แน่นๆนะแล้วปุ๊บทีนี้เราก็จะมาใส่แหวนล็อกเข้าไปก่อนนะ1ตัวใส่แหวนล็อกไปก่อน พอใส่แหวนล็อกเสร็จแล้วปั๊บเราจะมาใส่สามทางกันสามทางตรงนี้นะ เหมือนเดิมก็ฉีดตัวไหนก่อนหรือน้ำมันพืชทาไว้ก็ได้ทาก่อน ฉีดได้ง่ายๆนะเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็จะมาใส่เห็นไหมทางขวานะใส่ทางขวา เห็นไหมสามทางคือทางขวานะตรงนี้นะทางขวามือนะ แล้วก็ดันให้สุดดันให้สุด พอดันสุดแล้วปั๊บ ทีนี้เราก็เอาแหวนล็อกนะที่ใส่เมื่อกี้เนี่ยดึงมาแล้วก็ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกให้แน่นๆขันให้แน่นๆ แบบนี้นะขันเข้าไปนะขันให้แน่นๆนะ เรียบร้อยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวสั้นเมื่อกี้เห็นไหมใส่ไว้นี่คือตัวสั้นนะตัวสั้น นี่นะ เหมือนเดิมฉีดตัวในก่อนหรือน้ำมันพืช โอเคเราก็นี่นะ ดันเข้าไปดันให้สุดๆดันให้สุดดันให้สุด โอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็จะใส่แหวนล็อกกันแล้วเหมือนเดิมใส่แหวนล็อกเข้าไปแล้วก็ขัน ให้แน่นๆ เรียบร้อยทีนี้เราก็ใส่แหวนที่นี้ก่อนใส่แหวนเข้าไปก่อนนะใส่แหวนล็อกไปก่อน ใส่ไปก่อนนะหนึ่งตัวนะใส่เข้าไปเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะมาใส่ตรงนี้เห็นไหมเตาที่สองหัวที่สองเห็นไหมขีดสเน็กเหมือนเดิม เสร็จแล้วปั๊บเราก็ดันเข้าไป ดันให้สุดๆนะดันให้สุดๆดันให้สุดๆเลยดันให้สุดเลย พอเสร็จแล้วปุ๊บ แหวนเมื่อกี้ใส่ไปเมื่อกี้ก็ขยับมาแล้วก็ขันให้แน่นๆ พอนั้นแล้วปั๊บเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมนี่การต่อเนาะเตาเป็นพวกคู่นะได้แบบนี้แล้วทีนี้เราจะใส่ที่เหลือนะ มาใส่เข้ากับตรงนี้ ตรงสามทางเนี่ยสามทางทางซ้ายมือเนี่ยเห็นไหม ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปได้สุด เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่แหวนล็อก หนึ่งตัวนะใส่เข้าไปเลย แล้วก็มาใส่ถึงตรงนี้แล้วก็ขันให้แน่นๆเหมือนเดิม ขันแน่นๆนะแน่นๆต้องให้แน่นๆนะแก๊สจะได้ไม่รั่วนะแน่นๆพอเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็จะเอามาใส่ วาล์วแก๊สนะแบบนี้นี่นะใส่วาล์วแก๊สนี้นะแบบนี้ก่อนอื่นก็ต้องใส่ถังน้ำเข้าไปก่อนนะใส่ถังน้ำเข้าไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิแหวนล็อกเข้าไปก่อนใส่แหวนล็อกก่อนแหวนล็อกเข้าไปก่อนนะเสร็จแล้วปั๊บ ขีดตัวเน็กแล้วก็ดันเข้าไปสุด นี่นะ ดันสุดแบบนี้ แล้วก็ขันเหมือนเดิม ให้แน่นๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยทีนี้เตาครก ก็พร้อมต่อแก๊สแล้วก็ใช้งานได้เลยนะง่ายๆครับนี่คือวิธีการต่อเตาแก๊สขนมครกหัวคู่นะ